คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ด้วยการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยเมื่อวาน วันที่เท่าไหร่วันที่3ของเมื่อวาน หวยฮานอยเมื่อวานออก อะไรอะออก5 8 8 5 6 7 3 8 5 6 7 3นะครับ เข้าไปที่73นะครับ ตรงๆเลย ที่1เข้าเลข3เข้าเลข6เข้าไปที่เลข6สูตรที่2เข้าเลข7นะครับ เข้าเลข8ถ้าใครวิน ซื้อหลักร้อยด้วยก็ ฟันยับเลยนี่มาทั้งเลข8โอ้ไม่มาเลข5ไม่มา90มีไหม90สูตรที่3ผิดไปนะครับ เอามาดูงวดวันที่4 มีนา มาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันต่อ สูตรมีอยู่ว่าหน่วยล่าง บวก3คงที่นะครับ ออก8 5 6 7 3 8 5 6 7 3เข้าไปที่เลข3นะครับ หน่วยล่างบวก3คงที่หน่วยล่างคือเลข3เลข3ตัวนี้ ก็ยกมาเลย3บวก3คงที่ ก็ได้เลข6เลขมันทำไมถึงมาแต่3 6 3วันแล้ว เพราะฉะนั้นเลขเด่นของเราก็จะได้เลข3และ เลข6นะครับ เลข3และเลข6อีกแล้ว ฮานอย วันที่4มีนา66เลขเด่นของเราได้เลข3และเลข6นะครับ คือสูตรที่1สูตรที่2ก็จะได้เลข7และ เลข8นะครับ สูตรที่3ก็จะได้เลข4และ เลข9นะครับ จับ3สูตรชนกันเลย แต่ทำให้ดูแค่ สูตรแรก ถ้าทำให้ดูหมดมันก็จะนานเกิน โหลดคลิปยาก เราก็จะมาจับชนกันเลยนะครับ ก็จะได้3 7 3 8 3 7 3 8 3 4 3 9 67 68 64 69นะครับ กันไว้ด้วยก็ได้เอาวันเสาร์ชอบเบิ้ล33 66กันไว้ตัวเล็กๆ ส่วนใครจะดูหวยไทย ผมลงให้แล้วนะครับแต่ลงอีกช่องหนึ่ง ค้นหาได้เลย ที่ช่อง ค้นหาตามช่องนี้นะครับ อ้ายเซียง สตูดิโอ ปากกามันใหญ่เกิน สตูดิโอพิมพ์เล็กนะครับ อ้ายเซียง สตูดิโอ ช่องนี้จะลงหวยไทยนะครับ ช่องนี้ลงหวยไทย ค้นหาได้เลย งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ตรงๆเลย เอาส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาที่ SK ไม่ใช่ปืนนะครับ add ไลน์ ID SK 1 2 3 8 8 8 นะครับ ลายเดิมมันเต็มแล้วเพื่อนเยอะเกิน นี่คือลายใหม่ SK 1 2 3 8 8 8 แอดจะฟันให้ตัวข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ4ชุด ใครไม่ชอบก็ ไปตัวรอง ใครจะดูหวยไทย ออมสินธกส.พิมพ์หาช่องนี้นะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอ เดี๋ยวผมก็จะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปปักลิงก์ไว้ช่องนี้ก็เข้าไปดูได้เลย ก็ตามนี้นะครับ เมื่อวานก็ได้ฮานอยหลายคนอยู่ ในกลุ่ม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย